ครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่กับผมนิกทรงโจรนะครับวันนี้ใน EP นี้นะครับนี่ผมสั่งพัสดุมานะเป็นปลานะครับเป็นปลากัดนี่วันนี้นะครับนำเข้ามาอีกแล้ว1สายนะครับ จะมาดูกันว่านะผมจะพาเพื่อนมาดูว่าไอ้สายนี้ที่ผมเอามาเนี่ยลักษณะหน้าตาของปลาเนี่ยเป็นยังไงแต่อันดับแรกเรามาแกะกล่องลุ้นกันก่อนนะครับ ว่าปลาที่อยู่ในกล่องนี้รอดหรือเปล่าเนาะมาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ มันไม่เหมือนใครแน่นอนนะสายนี้มันอาจจะมีเหมือนแหละแต่มันมีน้อยนะครับผมบอกได้เลยว่า เป็นสายที่ breeder ไม่ค่อยนิยมทำกันเท่าไหร่เนาะ มันมีเหตุผลอะไรเดี๋ยวเรานะครับจะมาอธิบายอีกที การแพ็คก็นะครับ ดีแพ็คมาเป็นหนังสือพิมพ์เนาะ ผมได้มาในราคาหลักพันต้องบอกอย่างนี้นะครับเอามาพัฒนา อ้าวเรามาดูตัวแรกกันนะ นี่ ผมจะแกะ นะครับ นำเข้าอีกแล้วนะนิกทรงโจรนะครับสายใหม่เนาะเพื่อการพัฒนาแต่ว่าเป็นตระกูลสีไหลเข้าอะบอกเลยนะครับ เป็นตระกูลซี่ซี่นี่แหละนะอะไรที่ลงท้ายด้วยซี่นะ ทำหมด ตัวแรก เอาตัวแรกให้เห็นแค่หน้า ไม่ตายนะ นี่ผมใส่ไว้นี่แช่ไว้ที่อ่างก่อน เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูทีตัวนะครับ จริงๆแล้วนะครับ เอามาเนี่ยเราสมควรจะนะพักในภาชนะก่อนเนี่ยผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะกรณีคนที่นะครับ ซื้อปลามาใหม่ๆเนาะปลาส่งไปที่บ้านเนี่ยควรจะทำไงก่อนก็นะครับสมมุติเราเลี้ยงใส่โหลใช่ไหมนี่ นะกรณีถ้าเลี้ยงใส่โหลอย่างนี้นะครับ ผมก็นะครับปลามาถึงเราเอาถุงปลาแช่ก่อนอย่างนี้นะประมาณ15นาทีแช่ไว้เพื่ออะไรเพื่อปรับอุณหภูมินะครับอันนี้นะครับเป็นความรู้เบื้องต้นหลายๆท่านก็รู้กันแล้วแหละเพราะว่าบางทีน้ำมาร้อนมาเจอน้ำเย็นปุ๊บถ้าเทลงไปเลยเนี่ยนะครับปลาก็จะน็อกตายได้เนาะมันน็อกอุณหภูมินะครับไอการเราแช่อย่างนี้นะครับมันทำให้อุณหภูมิในน้ำด้านในกับด้านนอกนะครับคงที่ก็คือเสมอกันนะครับ ความร้อนความเย็นประมาณนั้นเนาะก็ประมาณนี้นะครับตัวที่2แกะมาแล้วยังไม่ทันได้ดูเลย นี่นะครับ ตัวที่2ผมดูก่อนรอดหรือเปล่า มองไม่เห็นละ โอเคผมเห็นละนะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูทีเดียวนะครับเพราะว่ามองอย่างนี้ถ่ายยังไงก็ไม่เห็นหรอกตัวที่2รอดนะครับ เป็นผู้หนึ่งนะครับผู้หนึ่งเมียสอง ทั้งหมด3ตัวนะที่ผมมานะครับอันนี้ก็บอกได้เลยว่าสุดจริงๆสายนี้นะ มันจะสุดยังไงเดี๋ยวนะครับได้รับชมกันแน่ นี่นะครับส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยตายเนาะปลาถ้าเกิดแบบมันไม่ได้ตากแดดร้อนจริงๆนะครับมันสามารถอยู่ได้ในถุงเนี่ยได้หลายวันอยู่เนาะ ก็กล่องที่ไอถุงที่3นะ ถุงที่3ก็รอดนะครับโอเคเนี่ยผมแช่ไว้นี่ก่อนเดี๋ยวผมเอานี้ไปตั้งไว้แป๊บหนึ่ง อ่ะนะครับ นี่3ถุงนี้แช่อันนี้ผม <laughs> ที่จริงผมไม่ได้มาปล่อยในนี้ที่จริงก็ไม่ได้แช่ในนี้แต่ว่าผมจะมาปล่อยให้ทุกคนดูนะครับก็คือปล่อยในนี้เลยเนาะแต่ว่าผมไม่ได้แช่อันนี้ไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างนะครับผมไม่ได้แช่เนาะอันนี้ไม่ควรเอาเป็นตัวอย่าง อันนี้จะแกะให้ดูก่อนนะครับว่า มันได้มาเนี่ย มันจะสวยงามขนาดไหนตัวแรกเป็นตัวเมียนะครับ นี่อ่ะก็มายังเล็กอยู่ อันนี้ผมใส่ไปแล้ว1ตัว นะ ต้องขุนหน่อยนะครับอันนี้ซื้อมาต้องขุนหน่อย นี่ให้ดู โอ้โหตัวนี้นะเอามาเทียบเดี๋ยวรัดได้เลยนะครับโอ้ย อ้าวมาเห็นอย่างนี้แล้วนะครับมันคืออะไรเอ่ย Red Galaxy หรือเปล่านะ นี่มันใช่ Red Galaxy หรือเปล่าบอกงี้นะครับ นะ อ้าวนี่นะเหมือน Red Galaxy ธรรมดาเลยแต่ที่จริงแล้วนะครับไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแกะนะ ครับ บอกว่า มันเรียกว่าไม่ผมทำปลากัดมาผมก็บอกเลยว่านะครับผมเคยเห็นไม่ถึง20ตัวตั้งแต่เข้าวงการมาที่นะครับได้ ลักษณะนี้ก็คือนี่เลย Half Moon นะครับสีเต็มนะครับนี่เอามาดูกัน โอ้โหเป็น Half Moon สีเต็มนะเพื่อนๆสวยมากอะนะครับสวยมากสวยมาก โอ้โหแล้วเหมือนกัดหางตัวเองมาเลยตัวนี้นะแต่ว่ามันสีเต็มแล้วหางมันวงใหญ่มากเพื่อนๆทุกคน นี่นะครับสุดอีกแล้วอีกหนึ่งสาย นี่อันนี้ถามว่าทำไมคนเขาไม่นิยม ไม่นิยมนะครับ breeder ไม่ค่อยนิยมเล่นหางยาวเท่าไหร่เพราะว่านี่แหละ มันจะคอยกัดหางตัวเองมันชอบกัดหางตัวเองนะปลาหางยาวค่อนข้างจะเลี้ยง นะครับต้องเอาใจใส่นะและตัวเมียพวกนี้เนี่ยถ้าสังเกตชายน้ำเครื่องดีๆเห็นไหม มันเป็นปลาหางยาวนะครับไม่ใช่หางสั้นนะแต่มือใหม่ก็อาจจะดูน้อยหน่อยนี่อันนี้นี่โอ้โหตอนแรกนะ หางอะไรมันเต็มหมดนะครับน่าจะกัดหางตัวเองเนี่ยสอยหางตัวเองในถุงเห็นไหม นะครับ สอยหางตัวเองในถุงแต่โดยรวมนี่ผมเอามาเพาะเนาะก็ไม่ได้เอามาขายก็ไม่ซีเรียสนะครับคือที่จริงหางใหญ่มากนะสวยมากเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างนอกที่สว่างอีกทีนึง โอ้โหสุดจัดเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปดูในน้ำใสที่สว่างข้างนอกนะ สวยมากจริงๆแต่ว่าเสียดายเนาะมันกัดหางตัวเองในถุงมานี่อันนี้เดี๋ยวผมจะแจ้งไปที่คนขายเนาะก็แต่ว่าเราไม่ได้เอาอะไรหรอกเพราะว่าเราเอามาเพาะนะเราเห็นรูปมันจริงๆแล้วสวยจริงๆนะครับ นี่ก็คือหางยาวเนี่ยเขาไม่ค่อยเล่นกัน มันมีปัญหาตรงที่ว่าชอบกัดหางตัวเองฟอร์มนานแล้วก็มันต้องรีบมันมีวิธีการเลี้ยงที่ค่อนข้างซับซ้อนมากกว่าหางสั้นนะครับก็คือเลี้ยงยากกว่านั่นแหละเนาะแต่มันสวยมากทุกคนดูใช่ไหม มันสวยมากทีนี้นะครับเอาละมันเป็นกาแล็กซี่ที่นะครับปกตินะครับเราจะเจอได้กาแล็กซี่ half moon เจอ Nemo half moon แต่สีมันไม่เต็มหางมันจะติดใสแต่ตัวนี้เต็มนะครับเต็มแต่ว่า ที่จริงเต็มนี่เลยหางมันวงใหญ่มากอันนี้ที่รอยแหว่งๆเนี่ยสอยหางตัวเองชัวร์ในถุงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดเวลาการขนส่งเขายังต้องใช้ยาสลบหรือว่ายาแก้คลายเครียดนะ เฉพาะของหางยาวเลยเนี่ยเวลาเขาส่งกันเขาจะใช้กันเพื่อไม่ให้ปลามันเครียดไม่ให้มันกัดหางตัวเองนะหรือถ้าเป็นยาสลบก็คือให้ปลามันหลับนะครับให้ปลามัน เรียกว่าปลามันซึมตอนอยู่ในน้ำนั้นนะครับถ้าไปอยู่น้ำใหม่ก็คือร่าเริงปกติมันไม่ได้มีอันตรายต่อปลาเนาะมันเป็นเทคนิคในการ นะครับส่งปลาหางยาวพวกนี้แต่ว่าโอ้โหวันนี้ผมบอกเลยว่าผมโคตรดีใจอะผมได้มา สุดจริงๆผมบอกเลยเข้าวงการมานี่สัก20ตัวผมเคยเห็นไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นถึง20ตัวบอกก่อนเลยนะครับแล้วก็นี่มีโอกาสได้ครอบครองแล้วนะในราคาหลักพันนี่แหละไม่ใช่หลักหมื่นหรอก <laughs> หลักพันเนาะมันก็นะครับเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับไม่แพงนะครับได้มาเพราะว่า pattern ที่สีเต็มอย่างนี้โอ้โหไม่ได้มาง่ายๆแน่อันนี้ก็เป็นตัวเมียคอกเดียวกันมาเลยเนาะตัวนึงต้องขุนหน่อยแต่อีกตัวนึงก็ไซส์ใหญ่เนี่ยใกล้น่าจะได้รัดแล้วนะครับเดี๋ยวจะหาตัวเมียจากบ้านอื่นมารัดเพิ่มอีกอันนี้เป็นนะครับเป็นตัวเมียคอกเดียวกันกับตัวผู้เลยเนาะแต่เดี๋ยวเราจะหาตัวเมียจากที่อื่นมารัดเพิ่มด้วยนะไม่รู้ว่าตัวผู้จะไหวแค่ไหนโอเคนะครับเดี๋ยวผมตัดไปดูที่สว่างสว่างแล้วกันว่า ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันจะสวยชัดแค่ไหนอันนี้มองในฟาร์มก็อาจจะดูไม่เห็นไม่เต็มที่เนาะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปดูข้างนอกกันเลยนะครับกับสายนี้ Half Moon Galaxy นะ อ้าวนี่นะครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ด้านนอก นี่โอ้โหเสียดายมากอะมันกัดหางตัวเองนี่นะครับ รูปปกคลิปนี่นะก็คือตอนที่มันหางมันยังเต็มอยู่เนาะแต่นี้เนี่ย นะครับมันมาเหมือนปกมากเลยนะทุกคน มาสวยมากสีเต็มเหมือนปกเลยแต่เสียดายมันกัดหางตัวเองมาเนี่ยสวยมากทุกคน โอ้โหเนี่ยกลางหางเต็มเลยนะครับไม่เป็นไรเราเอามาเพาะเนาะเดี๋ยวรุ่นลูกนะครับน่าจะสนุกแน่นอน แต่ทีนี้เนี่ย <laughs> จะขายส่งเวลาส่งนี่ก็จะลำบากนะถ้าเกิดผมส่งไปนะครับ ให้ลูกค้าแล้วหางขาดเนี่ยนะแต่มันมีวิธีอยู่ เดี๋ยวเราต้องเรียนรู้นะครับ โอ้ยดูดิหางใหญ่มากทุกคน สีนี้เต็มสวยเลย โอ้ยชอบมากอะ หน้ากากขาวนะเป็น Red Galaxy นะครับนี่มาพร้อมตัวเมีย2ตัวนะตัวเมียอาจจะเหมือนหางสั้นนะแต่ต้องสังเกตชายน้ำนะครับชายน้ำจะย้วยลงนะครับหางจะทรงพู่กันนะตัวเมียเนี่ยประมาณนี้นี่เห็นไหมตรงจะไปพู่กันก็คือมันหางมันจะนะครับ ไปทางหางยาวเนาะ สวยจริงๆตัวนี้นี่อันนี้ก็เป็นคลิปเก็บประวัติแล้วกันเดี๋ยวตัวเมียขุนสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะเอาลงรัดแล้วนะ โอ้กล้องไม่โฟกัสนี่สวยจริงนะครับ เอาละ อีกหนึ่งสายนะบ้านนิกทรงโจรหางยาวนะครับ ครั้งแรกเขาเรียกต้องเรียกว่าครั้งแรกของผมดีกว่านี้เนาะ ที่จริงแล้วเดี๋ยวใครมีความรู้นะเรื่องการแบบ ฟอร์มหางยาวเนี่ยแบบต้องเอาขึ้นช่วงอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคอมเมนต์นะคอมเมนต์ไว้ผมบ้างนะครับนะขอเป็นความรู้หน่อยนะเรื่องหางยาวเนี่ย นะครับ เราก็นะครับเพิ่งลอง นะหางยาว อะไรที่มันเป็นซี่ๆเนี่ยต้องเอาให้สุดใช่ไหมทุกคน นะครับ สวยจริงหน้ากากขาวนี่ ถ่ายไว้ดูนะครับ ทำคลิปนี้ก็เหมือนได้เก็บประวัตินะเป็นสตอรี่ไว้ นี่ครั้งหนึ่งได้ทำละ ไม่รู้ว่าจะได้ลูกดีหรือว่าจะออกมายังไงก็ไม่รู้เนาะ แต่ก็ได้ทำนะครับ ขอแค่ได้ทำ อ่ะนี่คลิปนี้ก็ประมาณนี้ นี่แหละ ให้ทุกคนได้ดูนะอีกหนึ่งสายนะครับ เข้ามาแล้วหางยาวนะหางยาวกาแล็กซี่ที่จริงก็มีหางยาวนิโม่ในบ้านอยู่เนาะอนุรักษ์ไว้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้สวยขนาดนี้นะหางยาวนิโม่มันติดสีใสแต่ว่าเป็นนิโม่สวยเลยล่ะหางยาวนะครับโดนตัวเมียกัดหางขาดหมด นี่แต่วันนี้นะครับเอามาใหม่เนี่ย โอ้ยสวยมากอะสวยมากชอบมากเดี๋ยวลงถังเนี่ยตัวเมียเดี๋ยวลงถังดำแบบนี้ทุกคนนะครับตัวเมียนี่ผมจะขุนไว้ในถังดำอย่างนี้นี่อย่างนี้เลย นี่ขุนไว้เห็นไหมอันนี้แคนดี้นี่สายหวานนะสีขนมหวาน นี่ก็ขุนไว้อย่างนี้เลยนะครับ สักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็พานนะพานไว้เนี่ย ลงมาเช้ามาก็พานสัก5 นาทีทุกวันเนี่ยนะตัวเมียน่าจะได้นะครับอาทิตย์เดียวน่าจะรัดได้เลยเนาะโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้นะครับ มาทำให้รู้นะครับว่านะเรานำเข้ามาแล้วนะนำเข้ามาทำแล้ว เอาละสนุกละทีนี้นะ มีเรื่องสนุกสนุกให้ทำอีกแล้วนี่ นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะใครที่ติดตามผมอยู่นะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีทุกคนนะครับผม